เปิดโปรท้าลมฝนนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนแล้วนะคะ ใครหาเก๋งนะคะ หลบฝนหลบแดดอยู่นะคะ จัดคันนี้ได้เลยค่ะงวด หกพัน บาทตลอดสัญญากับ นิสนโน๊ต คันนี้เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายไม่ปวดขาด้วยปี สองพันสิบแปด นะคะ ซื้อสด สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเริ่มต้นฟรีดาวน์นะ เดี๋ยวใบบัวพาดูเลยบะจะจะจะพาดูรถเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ข้างล่างก็ตัดด้วยสันดาบสวยๆนะจ๊ะ ตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟขาวจั๊วหน้าเจี๊ยมากนะคะ ล้อเดิมโรงงานสีเดิมโรงงานเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนี่ ไฟเลี้ยวกระจกมีไฟเลี้ยวนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกล้องถอยรอบคันนะจ๊ะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว Vl เนาะประมาณนั้นนะคะ ปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ คันนี้นี่กุญแจแบบ keyless กระจกมองข้างปรับข้างระบบไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction หนึ่งข้างมีหน้าจอมีกล้องถอยนะคะ นี่เกียร์ออโต้นะ แอร์เย็นเพียงพอเบาะนิ่มทุกอย่างใหม่หมดเลยนะจ๊ะ ไม่มีเจิมหลังคามาเด้อนะคะอ่ะเดี๋ยวดูเม็ดอาร์คบ้างนะคะ นี่ เดิมโรงงานแน่นอนค่ะ ของแท้ต้องนิสสันโนตเท่านั้นนะจ๊ะ ถัดมานะคะ ด้านหลังกันบ้าง นี่ห้องผู้โดยสารกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ นั่งได้หลายคนไม่แออัดด้วยแล้วก็แอร์เย็นทั่วถึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันบ้างนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคันนี้ มีสปอยเลอร์หลังมาให้น็อตไม่มีขยับนะ ไม่มีติดแก๊สรับประกันได้เลยนะคะ ยางอะไหล่บล็อกแม่แรงอยู่ครบเด้อ น้องใบบัวรถตีแกะมาไหมน้องใบบัวบอกเลยว่ารถไม่ได้ตีแกะมานะคะอ่ะดูด้านนี้บ้างนะคะ นี่ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มานะจ๊ะตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังไม่มีเด้อเดี๋ยวใบบัวพาดูห้องเครื่องนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง อันนี้ก็สตาร์ทเครื่องให้ฟังเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงเครื่องไหมเนาะนี่เครื่องสามสูบแบบนี้เลยนะคะ แผ่นเพจอยู่ด้านหน้าฝั่งนี้ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายสติกเกอร์มอกด้านบนนะคะ อยู่ครบเลยนะ มองหารถดีมองหารถสวยมองหารถผ่อนถูกนะคะ กับหน้าฝนใบบัวแนะนำคันนี้เลยลิงก์ไลน์เบอร์โทรใบบัวปักหมุดอยู่ด้านล่างทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้รับรถแน่นอน